สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
น้องสาว อุ๊ย
ตอนนี้อยู่กับช่อง
สวยจัง
พ่อน้องนาริตะนะคะมือนี่อีลาไม่เห็นอย่างลวกยืนด้วยลวกยืนโชว์ด้วยหนึ่งสองสามวึบ หนึ่งสองสามวึบ หนึ่งสองสามวึบ
แม่ไปแต่งหน้าไป
ยืนแล้วค่ะหนูยืนแล้วค่ะ หนูยืนแล้วค่ะหนูยืนหนูยืนแล้วค่ะ หนูยืนแล้วค่ะหนูยืนหนูยืนแล้วค่ะเด้งดึงดึงเด้งดึงดึง เมื่อนี้อยู่กับอีพ่ออีกหนึ่งวันนะจ๊ะอยู่กับคุณพ่ออีกหนึ่งวันค่ะ คุณแม่แขกกระโปรงให้นะคะวันนี้หมวกสีชมพู ใช่ไหมคะอาทุจ้าเร็วอ่ะวันนี้จะมาทุจ้าแฟนคลับโชว์นะคะหนึ่งสองสามทุจ้า สาธุโนพันเต วิสุงวิสุงลัคนาทายะ
แม่เรียนสามารถลบได้
อิสลเนนะสหะ ปัญจศีลายาจามิเอา
ตามไปนะคะหนูแม่ไปทำงานก่อนค่ะ
เปิดแอร์ไม่รอน้องเลยนะทวนทวนมาเลย
เอ๊ะ ชมพู่เบิดบ่ สองขวดเนี่ย
นี่นะ
นี่อยู่นี่ดีๆสองขวดเลยก็หนา
หนูชอบยืนค่ะ อะไร อะไร นั่งข้างบนเลย ใครงอแงใครงอแงคะ อ้า เออ โอ้ยบริยาสงสารพอเลย เออ เออเออเออ นาริตะตีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เออ เอา พออุ้มพออุ้มด้วย พออุ้มด้วย อีหลางงนะบ่ลูก อีหลางงนะบ่ค่ะ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย รู้บ้างคนหลังยังคอยตะวันลอยกวงเขาพระสุเออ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 นกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นสีครามสีเทาเทาถึงเจ้าสีเทาแต่เจ้าก็เป็นตาหัก ขอเบาคักคักบ่ข่อยลงมักผู้สาวข่าวแม่ ไปที่มาจังใดกับไปเขาไปขนาดบ่แค่ หลงหลักรุ่นแม่หัวใจแนวเนี่ยเออเอออย่าตีพ่อ ถ้าหนูตีพ่อพ่อจะปวดแล้วบ่น้ำแล้วไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยอะไปเลยอะไปเลยอะ ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างไป <laughs> อืม อืม ใครจะคาน งอน้ำบ่งอน้ำบ่สรุปว่าคืออยู่ในเนาะ
เจ็บแกะเลยนะ
ไปเดินไหมลูก ไปเดินมันก็มืดแล้วนะลูก เดี๋ยวพ่อมัดนี้ให้อยู่ สีหูสีตาแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยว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  เชือกรุด ตีแล้วตีแล้ว ตีแล้วพยศแล้ว โอ้ยใหญ่มากกว่าลูก โอ้ ได้หรือยังได้เดี๋ยวรอนมก่อนค่ะเดี๋ยวรอนมก่อนค่ะ โอ้รอนมก่อนค่ะ โอ้ โอเคโอเคโอเคลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดละถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภาวังชุชุชุลมคิดอะไร คิดอะไรก็ได้นี่ โอเคโอเค เดี๋ยวกินนมค่ะ นมมาแล้วนมมาแล้วนมมาแล้ว โอ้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  มาแล้ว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 
นอนซะ
เอาหมวกออกก็ลูกมานอนไปลูกมาพ่อนอนนอนไป อือ โอเคค่ะ โอเคนอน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  หนูน้อยนอนค่ะ อยากนอนสุพลัง อืมอืมอืม เป็นยังไงลูก นอนนอนนอน นอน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 ค่ะ อย่าลิงหลอกเจ้าเบาเบา หามลิงหลอกเจ้าเบา ไม่เอาค่ะ ม้วน คลิปเยอะมาก ดูคลิปน้องนาริตะเยอะมากเลย
อันซุ่มกางเกงที่ภาพไว้แล้วค่ะ
ยูใส่จ้า
เนี่ยคือซุ่มเก็บของเกงที่ในถุง
พับตู้ไหนตู้ไหนตู้
ใส่ตู้เก็บ
โอเคจ้าแยกไหนบอลใช่ไปยิ่ง
แยกแล้วค่ะ
<laughs>
ใส่นำกันนี่
นี่พี่น้อง มีหลายแบบ หลายแบบ อ๋ออีหลักโอเคโอเคโอเค
เพื่อย่างว่าหากางเกงบ่เห็นหาเลยบอกไว้
ตรงนี้นอนไม่นอนลูก
จ๊ะเอ๋
จะอี
จ๊ะเอ๋ อ่ะ อะจ๊ะเอ๋
<laughs> อืม
ซื้อพี่จังเย็น แจ๋ว จ๊ะเอ๋ อะดูด้วย อะดูด้วยยิ้มยิ้มยิ้มอะจ๊ะเอ๋อะเนี่ยอะจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋
มองนะ
อยากได้โทรศัพท์เนี่ยนั่น
เอาหยิบเอาเลยห้อง
อืมเบาอยู่
หยิบเอาเร็ว
กำลังสวัสดี Socialcam
เอานี่หยิบเอาโทรศัพท์นี่
ฮัลโหล ฮัลโหล Socialcam ค่ะ ฮัลโหล Socialcam ค่ะทั้งอยากนอนทั้งอยากพูดค่ะ เราไปนอนตรงนู้นไปค่อยเย็นไปลูกไปไปนอนตรงนู้นไปลูกไปนอนตรงนู้นไป พ่อพาไป นอนตรงนู้นค่อยเย็นลูก ดูดูพ่อทำให้ ตรงนี้ค่อยเย็นค่ะ ตรงนี้ค่อยลมเย็นค่ะลูก โอเคโอเคโอเค นอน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  แม่บ้านจ้าแม่บ้านคนสวยจ้าเฮ็ดอย่างจ้าเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่ปากค่ะ อัน ผ้าที่ว่าซักแล้วเนาะค่ะมาเลือก เลือกใส่คัดออกใส่เป็นตู้ไผตู้มันค่ะเมียนแบบแบบว่าบ่ต้องไป
อันไหนอันไหนตู้เพื่อเผาอันไหนตู้ผู้บ้านเนี่ย
อันนี้ตู้หัวหน้าค่ะตู้แพรผ้าค่ะ
อันนี้ห้องผู้บ้านป่ะนี่
อันนี้ห้องพยาบาลค่ะ
อันนี้อีกคืนหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อีกเครื่องหนึงอยู่หุ่นเลย
หอยแบบหอยไม่เจ้าของอยู่หัน
แต่ว่าตู้นี่สิเป็นชุดแบบชุด ชุดพวกชุดคุ้มกับชุดนอน
แต่ว่ารองเท้านี่ของคุณผู้หญิงนะเนี่ยเขาต้องไว้ช่องของเขาอย่ามาอย่ามา
เอาไว้แล้วเดี๋ยวสิฝาก
อย่ามาไอ เปลืองงบประมาณพื้นที่ของพ่อไม่ได้ นี่ ฮะ เป็นลอกดีป่ะ คือในหนัง อ่ะ
จ้า
อันนี้ของเพื่อนไม่ใช่ของเราตู้เราต้องว่าง อันนี้ส่งในข่อยมาใส่ไว้นี่ก็ได้เป็นต่อยมันจังงาน
จ้าเพราะว่า พวกกางเกงแม่เอาใส่เดี๋ยวสิคัดให้
แม่น รู้ รู้จากนี้มาใส่นี่ซะเพราะว่าเขาจะได้เปิดของข่อยอันเดียวคือเจอของข่อยรถในสีนาเพราะว่ามันมาลงอย่างนี้บักลายในห้องน้ำกับพังเป็นหูจงวงอยู่ ขี่ไปกับระแวงไป
อันนี้ของหัวหน้าค่ะชุดทำงานเพิ่นกับชุดอันแบบว่าใส่เหรียญใส่หยังก็สิแยกไปคนละ คนละข้างค่ะ
อืม
คืออย่างชุดทำงานเพิ่นจังซี่ก็เอาเก็บเป็นชุดเสื้อกับกางเกงก็สิห้อยไว้นำกันค่ะ นี่ แม่ต้อยก็สิห้อยไว้เป็นล็อกเป็นล็อกแม่เพิ่นจังหาง่าย
แต่ว่าน้ำหาบ่ใครพอจ้างเถื่อจะอยู่ใส่ มันอยู่หลายมันหลายแห้งพี่น้องเสื้อผ้า
ค่ะ
เยอะมาก อันนี้กางเกงผู้ใหญ่บ้าน กางเกงมันเยอะนะแต่ไม่รู้ไปไหนหมด
หลายอยู่แต่ว่าหังห้อยห้อยอยู่ในตู้ข้างล่างก็มีค่ะ
อืม
ตู้ข้างล่างก็มีอีกอยู่ตู้ข้างล่างก็เต็มอยู่ แต่ว่าเลือกมากมันเรื่อย
แม่ต้อยเป็นคนซักผ้าแล้วก็เก็บผ้านะจ๊ะแล้วก็ทำความสะอาดบ้านบนบ้านดูแลความเรียบร้อยบนบ้าน
ค่ะ
บางคนก็จะถามว่า บางคนบ้านหูจักเนาะ
ค่ะ
อืม มีช่อง YouTube บ่นี่ข่าวมีช่อง YouTube นำ
ค่ะมีช่องอยู่
ลงหรอบ่คลิปล่าสุดลงมือใด
ลง มื้อวานนี่ก็ลงค่ะ
อ๋อเหรอ
มื้อวานลงคลิปของอันน้องหิว
อื
เพราะว่า
ม
อัน ลงคลิปน้องหิวแบบว่ายามมื้อเช้ามาสิเฮ็ดอิหยังให้น้องหิวนะค่ะ
อ๋อเหรอมีคนดูเยอะไหม เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ค่ะ วันหิวกับเต้เนาะค่ะยามมื้อเช้าก็สิเป็น ทำงานบ้านก็กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็หน้าที่หนึ่งก็คือ ไอ้ เฮ็ดอาหารให้น้องหิวกับน้องเต้เนาะค่ะเนาะช่วงเช้าสิเป็นต้ม
อืม
ต้มเอิกไก่เนาะค่ะเพราะว่ามันมันสิอ่อนมันสิบ่แข็งเอิกไก่ค่ะ
อันนี้เสื้อผ้าที่จะเข้าไป ตู้เนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้เกียร์หมาด้วยทำความสะอาดบ้านด้วยเกียร์หมาด้วย
เกียร์เกียร์มา
ซักผ้าด้วย
ค่ะ
ดูแลความสะอาดบริเวณบ้านอีก
ค่ะ
เงินเดือนหาร้อยคุ้มขนาดเลย
แม่นค่ะเงินเดือนห้าร้อยนึงเด้อพี่น้อง
หาร้อยคือบ่ไปไหนเถื่อก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่
หารวยแต่ว่าอยู่ของเก่าของบ่หนีไปไสเนาะค่ะพี่น้อง
โอ โอเคนะจ๊ะ
แต่ว่าแม่ต้อยขอฝากช่องเลยเด้อค่ะ ช่องใหม่ของแม่ต้อยค่ะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
อืมชื่อช่องภาษาไทยเนาะ
ค่ะภาษาไทยค่ะ
เข้าไปส่องซ่องของแม่ต้อยได้เลย
ค่ะฝากกดติด
ซ่องใหญ่ไหม
อันกะกำลังหน่อยๆค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเพิ่นติดตามให้หรือเพิ่น
แล้วเปิดซ่องนานยัง
เปิดละค่ะ
ลูกค้าเยอะไหม
ลูกค้าก็กำลังมากค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นแม่เราเหรอเปิดซ่อง
แม่เล่าค่ะ
ซ่องไม่ใช่ช่อง
ซ่อง
ช่อง YouTube นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย
ห้องรับแขกก็ดูผ้าม่านพี่น้องเบิ้งห้องน้ำของมันซุปซุปตานะพี่น้อง
ระวังงูเขา
ห้องน้ำซุปตานะฮะเป็นหูจงวงเลยฮะดูสิครับประตู
มันแต่หยังคือพัง
อู้ยมันกระสิบกว่าปีแล้วแม่ท้อย
เมื่อนั้นเปิดเข้ามาว่าสิเป็นอันว่าตรวจมากเลยล่ะ
เป็นหูจงวงอันน้องตุ้ยพ่อบ้านเหรอ
ครับ
มาทำอะไรมาขึ้นมาทำอะไร
หางานมาแล้วก็เลยเขามาเล่นนำแม่ต้อย
อืม คือรอแท้
มาชมห้องผู้ใหญ่บ้าน
เธอคือรอแท้ให้ไม่แฟนไป
โอ้ยบ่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 
ฮะ
บ่ง่ายดอก
บอกไง
บ่มันสิบ่รุ่ง
คือบ่เอาเอาแม่เอาเลยฉัน
โอ้ยบ่
แถมเข่าให้สามกระสอบให้เงินอีกหมื่นหนึ่งแต่งเมียให้
บ่คุ้มดอก
ซอย บ่คุ้มมันบ่
อยู่จั่งซี้ล่ะดีแล้ว
เด้
เลี้ยงเพิ่นยังบ่คุ้มบ่
<laughs>
เรียกจากของพันกลุ่มเอาซื้อ
เลี้ยงเจ้าของซะก่อนนะครับผม
อืมมีเงินเก็บได้สิบล้านเอาเมียเนาะ
แม่นเอามันปานนั้นล่ะ <laughs> ใช้ใช้เงินเหรียญหลายหลายก่อน
โอ้
เอายามใดก็ได้ดอก
เจ้ หน้าใสเนาะใส่หยังนี่
ใช้อันนี้ทาแป้งนี่นะทาแป้งเบอร์สามว่าหั้น
อืม ใส่แป้งหยัง
แป้งในตาแป้งพับในตาครับพี่น้อง
เบอร์สาม
ครับ
หน้าเนียนมากผู้ชายหน้าเนียนมาก
โอ้สูงไกลเลย <laughs> มันสิเห็นรอยเลย
ไปใช้ยาสีฟันวันเดอร์สมายนะใช้ดีมาก
หือ
ยาสีฟันวันเดอร์สมาย
เออผมสิเอามาใช้อยู่
ฟันขาวบอกเลยลองใช้ดู อันนี้ก็จะกำลังจะเก็บเสื้อผ้าอันนี้ของผู้หญิงคนของผู้ชายคะเนี่ย
อันนี้อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านค่ะ
พี่บ้านผมไปออฟฟิศเลยครับ
อุ้ย
แมนแมนบอลหลับมันคือเมียนไล่ๆน้ำ
<laughs> ลืม
อันนี้ก็ไม่ของข่อย
ตัวนี้ตัวน้อย
พี่บ้านผมไปหุ่นนะ
จ้าจ้า
แต่ว่าอันนี้คือสิบ่ผิดพลาดดอกคือ
อันนี้ไม่ของข่อยบ่นี่บ่แม่นของข่อย
ฮะ
บ่ได้เออถืออยู่เอาไปรถใส่รถ
แม่น
อันนี้ตัวใหญ่นะของข่อยตัวนั้นหน่อยของพี่เผารถ
ค่ะ
อันนี้จะหลุดไหมมันจะหลุดไหมได้อยู่
มันคือหนักแท้
ฮะ
มันคือหนักเป็นตะลุดเห็นนะ
หนักมากเพราะว่ามันเป็น
บานมันหนักเนาะ
อืม
เออ
บ้านก็จะโล่งๆวันนี้บ้านโล่งๆนิดหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อทำความสะอาดบ้านมือนี่นะครับผมส่วนคุณลูกก็นอนอยู่นี่ปางงางอยู่นี่นะครับ คุณลูกนอนปางงางอยู่นี่ ขาสี่เกเรอยู่นี่อุ้ยขาหมูขาหมูเยอรมัน ขาหมูเยอรมัน ขาหมูขาหมูเยอรมัน สภาพคนน้อยนอน คนน้อยนอนกับคุณพ่อคุณแม่วันนี้ นอนในบ้าน โล่งโจง เมื่อนี้เพิ่งทำความสะอาดบ้านพี่น้อง เพิ่งทำความสะอาดบ้าน อันนี้ก็จะเป็น ตู้โชว์รูปคุณพ่อคุณแม่ รูปคุณพ่อคุณแม่สมัย จีบกันใหม่ๆบุ้ยขึ้นรอแถวว่าพี่น้องขึ้นรอแถวว่า รอนะบอกปลอบมึง อันนี้ สินค้าของเรานะครับ ในแต่ก็จะนอนอย่างนี้ <laughs> ทำไมถึงไม่เอาผ้าคลุมให้เขาเพราะว่า เขาเป็นคนขี้ร้อนถ้าคลุมปุ๊บเขาก็จะตื่นเลยนะครับ แต่ว่าอากาศในบ้านก็คงที่อยู่ อันนี้ก็พี่เลี้ยงน้องนาริตานะคะ ทำอะไรคะเนี่ย
ล้างขวดนมใส่กันหลายอย่างเลย
ล้างขวดนมเหรอคะ
เก็บของตัวแล้วมันล้าง
ไม่มีลูกก็จะล้างขวดนมเหรอคะเนี่ยโอ้
หัดไว้ค่ะ
อันนี้พี่เลี้ยงน้องนาริตานะคะแบบมีคนบอกว่าหน้าตาเหมือนกันมากเลย ก็สีหน้าคล้ายๆกันอยู่พี่น้องจมูกกับไปทางเดียวกันอยู่
อ่า
เบาไป
เราจะล้างแบบนี้นะครับวิธีการล้าง แหย่เข้าหู ดึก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 เพื่อความสะอาด วิธีล้างที่ถูกต้องก็ต้องถอดออกจากจุกแล้วก็แยกกันแบบนี้นะพี่น้องนะจะได้สะอาดเด้อ หน้าตากับแค่บ้านนี้พี่น้องคือนาริตาบอก
โอ้ขนาดสดบอดี
ไม่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอคลิป วิดีโอคลิป ตู้เย็นคุณพ่อคุณแม่ก็ จะเป็นโล่งๆเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านพี่น้องตู้เย็นคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นโล่งๆ กะสิมีหลักๆก็กะสิดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดกับพี่น้อง กะสิดื่มแบรนด์ ตลอด ติดตลอดพี่น้อง ติดตู้เย็นไว้ตลอด นะจ๊ะ คือมีบักอือบักอืออันห้องบอกเรื่องหรือว่าโดดแล้วพี่ เว้ย แม่นบ่ เว้ยมันเน่าค่าตู้หรือบ่ ไปแล้วน้องตุ้ยคนหล่อ
ก็ไปเอาปีแล้ว
เออผู้เบาสำหน่อยคือเบาเมียปะ
โอ้ยบอกมันสิบ่ลุก
มันสิบลงเตะ น้องน้องตุ้ยดาวรุ่งพุ่งสู่เมียน
เก็บเงินอะไรครับ ด้วยก่อนนะครับ
รวยก่อนค่อยเอาเนาะ ไปซ้าย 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 โอ้ โอเคจ้า ไปเลยไปเลย เอา ยังสีงอมาหาเฮาอยู่ บริการปะนี่
บริการจะบ่ขับรถให้เนาะ
อ่ะบริการคือบังคับรถครับผม
สวัสดีครับผม
จะไปไหนผู้เบาไทยบุรีรัมย์
ไปย่าง ได้ปลาดุกมาวันนี้จะเป็นหนึ่งปลาดุกกิน
เต
ปลาสักหน่อย
อืม
ว่าจะไปกินเขานะไก่แบบว่าอยาก อยากโลก ที่ดี
ที่แรกว่าสิไปมุก
ที่เรียกว่าจะไปนั่งกินที่มุกที่มอง สะพานก่อนสะพาน มิตรภาพไหม
ตอนนี้ติดกระนาวนะทั้งดารานักร้องทั้ง บรักร้องยังก็ติดเบิด ตอนนี้เยอะมาก
อันตราย
ก็เลยไปนั่งกินนี่ละย่างปลาอยู่กินบ่ปลาดุกพี่ซี่โต
บอบอบอเขาอิ่ม
ไม่กินปลาดุก
มากินปลาดุกเพราะว่านาค่ะมันขายปลาดุก ป้ากูบ่าวสองคนนี่อายุบอกกันสองคนนี่เท่าไรนี่
โอ้ยได้สาวกว่าเนื้ออยู่เนี่ย
เตี้ย
ร้อยเรื่องนี่ละ
<laughs> ผู้บ่าวนักร้องไปกินข้าว วันหยุดกับรถก็สิจอดเลี่ยงไม่ลายพี่น้องวันหยุดรถก็จะจอดเรียงกันแบบนี้เลย ไม่มีคนอยู่ พุ่น จอดญี่ปุ่นกับแม่นพี่น้องพุ่น จอดญี่ปุ่นขั้นหนึ่ง เต็มมือรวยอยู่พี่น้อง วันหยุดก็สิจอดนั่นสิพี่น้อง อืม ป้ายแดง ซื้อน้ำมันใบ พุ่นนักกระแดงขั้นหนึ่งพุ่น คุณพ่อก็จะเอาผ้าปกให้ปกขาให้ โอเคพี่น้องนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้คุณพ่อก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกวันนี้นะฮะลูกก็นอนหลับไปแล้วนะครับหลับไปแล้วหลับไปแล้วคุณพ่อกะขอตู่ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผมกดติดตามเพื่อคุณไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆจากคุณพ่อคุณแม่น้องนาริตะนะจ๊ะสวัสดีจ้า